อดมาได้
ทุกอย่างนี้ เป็นแผนชั่วของท่านเลย
ใช่แล้ว
สังหารนักปราบปีศาจเลี้ยงปีศาจ วางแผนให้นักปราบปีศาจฆ่าคนจนราษฎรเลิกเชื่อใจสามตำหนักใหญ่ย้ายข้าออกจากเมืองหลวง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เพราะท่านทั้งนั้น
ใช่แล้ว
และบัดนี้ ท่านจะลงมือกับค่ายอาคมทะเลทมิฬ
เพิ่งรู้เอายามนี้ก็หมดทางแก้ไขแล้ว กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างสงบดีกว่า
จาน เพราะอะไรกัน
เจ้ากับข้าหมดวาสนาต่อกันแล้ว เจ้าไปเถอะ ข้าไม่อยากลงมือกับเจ้า
ข้าไม่ปล่อยให้ท่านนำพาสรรพชีวิตตกสู่ห้วงอันตรายแน่
พบผ่านด้วยวาสนาทุกสิ่งถูกกำหนดอยู่แล้ว เฮ้ย
ทะเลทมิฬฟากตะวันออกและใต้ทำนกแตกหมดแล้ว
นักปราบปีศาจ ตั้งค่ายอาคมวัชระฝูหลง